หากยังไม่ได้ไปเยือนกำแพงเมืองจีน ก็ยังมาไม่ถึงเมืองจีน นี่คือคำกล่าวที่มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลเดินทางมาท่องเที่ยวยังประเทศจีน ผู้ใดยังไม่เคยไปเหยียบกำแพงหมื่นลี้ ผู้นั้นหาใช่คนจีนแท้ ก็เป็นคำกล่าวของประธานเหมาที่ทำให้คนจีนนิยมมาเที่ยวกำแพงหมื่นลี้กันมากด้วยเช่นกัน กำแพงเมืองจีน หรืออีกชื่อในกำแพงหมื่นลี้ ภาษาจีนกลางเรียกฉางเฉิง หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก กำแพงเมืองจีนใช้เวลาสร้างยาวนานถึง สองพัน ปี มีความยาวรวมทั้งหมด หกพันสี่ร้อย กิโลเมตร ทอดตัวจากด่านซานไห่ บนฝั่งทะเลเหลือง พาดผ่านห้ามณฑล สองเขตปกครองตัวเอง ไปสิ้นสุดลงที่กลางทะเลทรายโกบี สิ่งปลูกสร้างอันน่าทึ่งนี้เป็นกำแพงที่สร้างจากดิน อิฐ และหิน ข้างบนมีหอสังเกตการณ์อันแข็งแกร่ง แน่นหนา ตั้งอยู่เป็นระยะระยะ พาดผ่านไปตามแนวสันเขาสูงต่ำ และตัดผ่านเข้าไปในทะเลทรายอันเวิ้งว้าง เป็นสัญลักษณ์ที่บอกชัดถึงอำนาจที่มีอยู่ล้นฟ้าของผู้ครองแผ่นดินในยุคนั้น เหตุเพราะว่าต้องใช้แรงงานคนจำนวนมากมายมหาศาล ทหารกับชาวบ้านที่ถูกบังคับเกณฑ์แรงงานมาต้องสูญเสียเวลากว่าครึ่งค่อนชีวิตให้กับการสร้างกำแพงหมื่นลี้ และที่ต้องบาดเจ็บล้มตายไปก็มีจำนวนมากมายจนสุดจะนับได้ Q-VOB คลิปนี้ครับ จะขออาสาพาไปทำความรู้จักกับกำแพงเมืองจีน อันเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ที่ใครๆก็อยากจะมีโอกาสไปเยือน และสัมผัสด้วยตาสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่บนความยิ่งใหญ่เกรียงไกรนี้ก็ซ่อนเบื้องหลังอันสุดแสนเจ็บปวด ของผู้คนและครอบครัวอีกมากมาย ที่ต้องสังเวยชีวิตไว้ให้กับสิ่งปลูกสร้างสุดยิ่งใหญ่ที่มีนามว่ากำแพงเมืองจีน เอาละตาม Q-VOB มาฟังเรื่องราวกันได้เลยครับ ประเทศจีนมีลักษณะภูมิประเทศที่มีปราการธรรมชาติอันยิ่งใหญ่คอยปกป้อง และขณะเดียวกันก็ถูกโดดเดี่ยวจากต่างชาติมานานนับพันปี ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นชายฝั่งทะเลยาวกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ทางทิศตะวันตกมีเทือกเขาหิมาลัยกับที่ราบสูงทิเบตกั้นอยู่ ทางทิศเหนือก็มีกำแพงหมื่นลี้คอยโอบอ้อม ป้องกันให้พ้นจากการรุกรานของชนเผ่าเร่ร่อนต่างๆ ทั่วทั้งประเทศมีพื้นที่กว่า เก้าล้านห้าแสนหกหมื่นเก้าร้อย ตารางกิโลเมตร มีแนวพรมแดนประเทศคิดเป็นระยะทางกว่า สองหมื่น กิโลเมตร ย้อนไปในยุคของการรวบรวมอาณาจักรอันยาวนาน ราวๆ สองพัน ปีก่อน บนแผ่นดินที่มีชนกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ กระจัดกระจายต่อสู้แย่งชิง และผลัดกันเป็นใหญ่ ผลัดกันครอบครองกันไปมาหลายชั่วอายุคน ในที่สุดก็สามารถรวมอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นได้ในสมัยของจักรพรรดิฉินฉือหวังตี้ หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ ที่ผนวกดินแดนจีนทั้งมวลได้สำเร็จเมื่อ สองร้อยยี่สิบ ปีก่อนคริสตกาล และสถาปนาราชวงศ์ฉินปกครองแผ่นดินในระบอบราชาธิราช สืบต่อกันมาด้วยราชวงศ์ต่างๆมาอีก สองพัน ปี ในสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้ พระองค์ได้มีบัญชาให้สร้างแนวกำแพงใหม่ เชื่อมต่อกำแพงเก่าที่มีมาอยู่แต่เดิมเข้าด้วยกัน แล้วขยายต่อขึ้นไปทางเหนือเพื่อป้องกันการโจมตีและก่อกวนจากชนเผ่าเร่ร่อน อย่างชาวฮันและชาวเติร์ก หลังจากนั้นก็ยังมีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งด้วยกัน ในสมัยถัดมาอย่างราชวงศ์ฮั่นและราชวงศ์หมิง แม้ว่ากำแพงเมืองจีน หรือที่ชาวจีนเรียกกันว่ากำแพงหมื่นลี้นี้ จะขึ้นชื่อว่าเป็นปราการที่มีความแข็งแกร่งเกรียงไกรเพียงใด แต่ในภายหลังก็ยังมีเผ่าเร่ร่อนจากมองโกเลียและแมนจูเรีย สามารถบุกฝ่ากำแพงเมืองจีนได้สำเร็จมาแล้ว แผนงานการสร้างกำแพงอันน่าอัศจรรย์นี้ต้องใช้แรงงานหลายล้านคน กำแพงหมื่นลี้ตั้งต้นจากการสร้างกำแพงช่วงสั้นๆ เชื่อมต่อกันในยุคราชวงศ์ฉิน แต่ก็ถูกทิ้งให้ทรุดโทรมมานานหลายร้อยปี จนกระทั่งมีภัยคุกคามจากทางเหนือในยุคของราชวงศ์หมิง จึงได้มีการบูรณะและสร้างกำแพงส่วนใหม่ขึ้นมา และใช้เวลาสร้างนานอีกกว่าร้อยปี แต่กระนั้นก็ยังต้านทัพแมนจูที่บุกเข้ามาโจมตีในกลางศตวรรษที่ สิบเจ็ด เอาไว้ไม่ได้ กำแพงในยุคของราชวงศ์หมิง มีความสูงโดยเฉลี่ย แปด เมตร มีความกว้าง เจ็ด เมตร บางช่วงก็กว้างพอที่จะให้ม้าศึกถึง หก ตัว เดินเรียงแถวหน้ากระดานผ่านไปได้ การจัดวางตำแหน่งในการก่อสร้างมุ่งเน้นให้แนวกำแพงด้านนอกสูงกว่าแนวกำแพงด้านใน และมีการสร้างกำแพงคู่ขนาน ป้อมไพรี หอสัญญาณไฟ คูน้ำ แนวปราการ และค่ายทหารขึ้นไว้เป็นระยะระยะ ผู้คุมการก่อสร้างก็คือทหารประจำการในพื้นที่ ขุนนางกับวิศวกรจะคอยดูแลเรื่องกำหนดเวลาและการจัดหาวัสดุ กำแพงรอบๆกรุงปักกิ่ง มีอยู่หลายช่วงที่สร้างจากหินแกรนิต และหินส่วนฐานบางก้อนหนักมากกว่าหนึ่งตัน กำแพงเมืองจีนในแต่ละช่วงจะแน่นหนาหรือมั่นคงเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับภูมิประเทศและภัยคุกคามของพื้นที่นั้นๆ ถ้ามุ่งเพื่อการป้องกันข้าศึกโจมตี ก็เลือกที่จะสร้างบนภูเขาสูง ชิดหน้าผาที่ทิ้งตัวลงในแนวดิ่ง ในพื้นที่ห่างไกลป้อมปราการจะถูกสร้างไว้ให้มีระยะที่ใกล้กันพอให้มองเห็นสัญญาณคบไฟที่ส่งถึงกันได้ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นทหารยามจะใช้ขี้หมาป่าขี้เก้งกวางหรือขี้ช้างตากแห้งจุดไฟให้เกิดควันเพื่อเป็นสัญญาณเตือนภัยแก่ป้อมยามที่อยู่ถัดไปได้ ทหารยามส่วนใหญ่ต้องอาศัยอยู่รวมกัน ห้าถึงสิบ คนในหอสังเกตการณ์อันห่างไกล ถ้าไม่ได้เข้าเวรอยู่ยามในช่วงกลางวันก็จะออกไปทำไร่ไถนาบนไหล่เขา เก็บฟืนเก็บมูลสุนัขป่ามูลวัวมาตากแห้งเอาไว้ใช้สำหรับจุดควันไฟส่งสัญญาณและบางทีก็ออกล่าสัตว์เพื่อนำมาเป็นอาหารแถมยังต้องคอยซ่อมแซมกำแพงและหอสังเกตการณ์ด้วยตัวเองอีกด้วย การส่งอาวุธเสบียงและยารักษาโรคมาให้ทหารยามที่อยู่ห่างไกลมากๆนั้นต้องใช้เวลาในการเดินทางไม่น้อย ทางการได้แก้ปัญหาด้วยการส่งเสริมหรือบังคับให้ชาวไร่ชาวนาย้ายมาตั้งรกรากอยู่ใกล้ๆกับกำแพงเพื่อตัดปัญหาความยุ่งยากล่าช้าในหลายๆเรื่องและยังให้ทหารยามมาช่วยขุดคูคลองชลประทานและสร้างบ้านที่อยู่อาศัยให้กับชาวบ้านอีกด้วย นอกจากนี้ที่พักอาศัยของทหารยามบนหอสังเกตการณ์มักจะใช้เป็นที่เก็บเสบียงและเป็นคลังเก็บอาวุธอีกด้วย ประตูหน้าต่างป้อมยามบนกำแพงสูงสร้างจากไม้เนื้อแข็งแผ่นหนาๆเพื่อป้องกันลมหนาว เพราะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่ำกว่า ยี่สิบ องศาทหารยามจะคอยก่อไฟไว้ในหอสังเกตการณ์เพื่อคอยให้ความอบอุ่นกับร่างกาย ว่ากันว่าก้อนอิฐที่ผลิตขึ้นในยุคราชวงศ์หมิงนั้นมีน้ำหนักมากถึงกับต้องใช้ทั้งรอกทั้งคานแบกหามหรือไม่ก็สัตว์พาหนะอย่างล่อและแพะในการช่วยขนย้าย เพื่อประหยัดงบประมาณในการขนส่งได้มีการสร้างเตาเผาอิฐขึ้นใกล้กำแพงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ช่างเผาอิฐจะต้องสลักชื่อของตนกับวันเดือนปีที่ผลิตเอาไว้บนก้อนอิฐเพื่อรับประกันคุณภาพงานของตัวเอง เพราะถ้าเกิดว่าทำไม่ได้มาตรฐานและถูกตรวจสอบขึ้นมาแน่นอนว่าไม่ทันข้ามวันหัวได้หลุดออกจากบ่า ทุกวันนี้ได้มีการค้นพบชื่อเตาเผาอิฐกว่า ห้าสิบ แห่งและที่หายสาบสูญก็น่าจะมีอยู่อีกหลายสิบเตา เรื่องเล่าอันแสนขมขื่นในตำนานที่บอกต่อกันมามีอยู่ว่า กำแพงหนาเจ็ดเมตรแห่งนี้ชั้นนอกก่อด้วยอิฐและหิน แต่ส่วนชั้นในนั้น อัดแน่นไปด้วยดินเศษอิฐและหิน รวมถึงโครงกระดูกของบรรดาแรงงานนักโทษสงคราม ชายฉกรรจ์ที่บาดเจ็บล้มตายลงไปในช่วงการก่อสร้าง ศพและกระดูกผู้เสียชีวิตถูกฝังอยู่ใต้กำแพงเหล่านี้นั่นเอง การก่อสร้างกำแพงหมื่นลี้อันยาวนานสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงของการปกครองโดยจักรพรรดิคนสุดท้ายของราชวงศ์หมิง หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีกเลย มีเพียงแต่การทำนุบำรุงซ่อมแซมเท่านั้น มีนักท่องเที่ยวมาเยือนที่นี่ปีละกว่า ห้า ล้านคน ในช่วงต่างๆของกำแพงที่ทอดยาวบนแผ่นดินจีน ราวกับว่าเป็นมังกรยักษ์เลื้อยไปตามหุบเขาน้อยใหญ่สุดลูกหูลูกตา กำแพงหมื่นลี้ในช่วงมู่เทียนอี้ถัดจากปักกิ่งขึ้นไปราว เก้าสิบ กิโลเมตร เป็นกำแพงเมืองจีนส่วนที่ได้รับการบูรณะปรับปรุงจนมีสภาพสมบูรณ์ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด และยังเป็นหนึ่งในกำแพงเมืองจีนที่ขึ้นชื่อในเรื่องความสวยงามของทิวทัศน์ธรรมชาติ ตัวกำแพงทอดยาวไปตามแนวสันเขาสูงเหนือหุบห้วยลึกที่ปกคลุมไปด้วยป่าหนาทึบ บางช่วงก็ยังผุพังอยู่ในสภาพเดิม และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในยุคโบราณ กำแพงหมื่นลี้ในช่วงจินซางหลิง ตั้งอยู่ในหุบเขาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปักกิ่ง ขึ้นไปราว หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ในพื้นที่หุบเขาอำเภอหลวนผิงของหัวเป่ย ที่นี่เคยเป็นค่ายทหารและเมืองหน้าด่านของปักกิ่งมาก่อน กำแพงช่วงนี้ได้รับการซ่อมแซมขึ้นมาในภายหลัง และในช่วงฤดูหิมะตก จะมองดูงดงามราวกับหลุดไปอยู่ในดินแดนของเทพนิยายกันเลยทีเดียวครับ และกำแพงเมืองจีนที่มีชาวต่างชาติและชาวจีนไม่น้อยมายืนมากที่สุด ก็คือกำแพงในช่วงปาตาหลิง เพราะอยู่ใกล้กับนครปักกิ่งเพียง หกสิบ กิโลเมตร ปาตาหลิงมีผู้คนมากมายจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาเพื่อเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของกำแพงเมืองจีน เมื่อเดินเท้าขึ้นไปถึงข้างบนจุดที่เป็นแนวกำแพงเริ่มลาดลงสู่หุบเขาเบื้องล่าง จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเป็นพิเศษ ด้วยการเล็งเห็นความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์ จักรพรรดิราชวงศ์หมิง ได้เสริมสร้างกำแพงให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ด้วยการสร้างป้อมค่ายที่มีช่องยิงธนูลงมาจากที่สูง และสร้างหอส่งสัญญาณไฟขนาบหุบเขาเบื้องล่างเอาไว้ จากหอส่งสัญญาณไฟจะมองเห็นที่ราบทางตอนเหนือกับแนวกำแพงที่ทอดตัวคดเคี้ยวไปตามทิวเขาอันสลับซับซ้อน ป้อมแห่งนี้สร้างขึ้นมาเพื่อคุมเส้นทางด่านผ่านหุบเขาแคบๆยาวตลอด ยี่สิบ กิโลเมตร ไม่ให้ศัตรูทางเหนือบุกเข้ามาโจมตีปักกิ่งได้ กำแพงด้านหนึ่ง บ่งบอกถึงความปรีชาสามารถของผู้คิดผู้สร้างมันขึ้นมา แต่กำแพงอีกด้านหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้าย ความน่ากลัวของอำนาจ ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้ และยังแฝงไปด้วยความจงเกลียดจงชังของประชาชน ต่อชนชั้นปกครองที่เรืองอำนาจ ตลอดจนความปรารถนาในการแสวงหาชีวิต ที่มีอิสระสุขของประชาชนผู้ใช้แรงงานได้เป็นอย่างดี เพื่อนๆคนไหนเคยได้ไปเยือนกำแพงหมื่นลี้หรือกำแพงประวัติศาสตร์ของเมืองจีนมาแล้วบ้าง พิมพ์มาบอกเล่ากันได้นะครับ หรือถ้าใครมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีน ก็พิมพ์ลงมาในช่องคอมเมนต์ได้เลย หวังว่าจะเป็นตอนที่สนุกและได้สาระจาก Q-VOB คลิปนี้ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด follow กด subscribe ติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนการมาของคลิปใหม่ๆเอาไว้ด้วย อยากให้ Q-VOB นำเสนอเรื่องอะไร ก็พิมพ์ขอกันมาได้เลย แล้วเราเจอกันคลิปหน้า ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ